สวัสดีครับผม Mr.ZAZAKA ขอนำท่านเข้าสู่ การแก้ไข วิ่งมีเสียงดัง หรืออาการวิ่งช้าๆไม่ได้เหยียบเบรกมีเสียงดังที่บริเวณล้อหน้า เสียงดังอีดอีดคล้ายๆกับเสียงผ้าเบรกหมด ได้จุดนี้ ต้องการให้ทุกท่านสังเกต ขอบของจานเบรก จะมีคราบสนิมปูดนูนออกมา ในส่วนที่ผ้าเบรก เข้าไปไม่ถึงหรือว่าในส่วนที่เกินจากผ้าเบรกออกมา ด้วยวิธีการขัดแบบนี้ อยากสอบถามไปยังผู้รู้หรือว่าท่านอาจารย์ออส อาจารย์ครับทำแบบนี้สามารถทำได้ไหมครับ ใครอยู่ใกล้อาจารย์ช่วยแชร์คลิปนี้ให้ถึงอาจารย์ด้วยครับ ผมต้องการขัดในส่วนของขอบของจานเบรก ที่ผ้าเบรกเข้าไปไม่ถึง นานวันเข้าจึงทำให้มีสนิมปูดนูนออกมา เมื่อรถวิ่ง ส่วนนี้ และในส่วนของใกล้ดุมล้อ จะเสียดสีกับผ้าเบรกทำให้เกิดเสียงดังน่ารำคาญ ผมจึงต้องทำการขัด ให้คราบสนิมนี้หลุดออกไป ในการขัดส่วนที่ใกล้ดุมล้อนี้ต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะอาจจะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ และนี่ก็คือผลของการขัดทำความสะอาดอยู่พักใหญ่ๆ สังเกตดูบริเวณขอบของจานเบรก สนิมจะถูกลบออกไป เหลี่ยมคมจะแบนราบลงไป จะทำให้ไม่ไปโดนกับผ้าเบรกในจุดนี้ให้ท่านสังเกตดีๆ ก็จะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้น แต่จะให้ดีที่สุดก็ให้ทำการเจียจานดีสเบรคคู่หน้าผ้าดีสเบรคชุดนี้เป็นผ้าดีสเบรคแท้ของศูนย์บริการ ก็ยังทำอันตรายต่อจานดีสเบรคของผมได้เหมือนกันคราวนี้เราก็มาทำการขัดผ้าเบรกกันครับ เริ่มจากแผ่นที่1ก่อนในส่วนของแผ่นที่2ที่เราจะขัดนี้มีร่องรอยเห็นได้ชัดเลยครับ เราต้องขัดจนรอยพวกนี้หายไปราบเรียบเสมือนผ้าใหม่นะครับ และเมื่อเราขัดจานดีสเบรคและผ้าเบรก จนเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม โปรดติดตามผมกันนะครับ